เอ่อ มิกะ หมดเวลาของเซเซแล้วนะ เดี๋ยวต้องรีบไปเคลียร์งานให้เสร็จอีก แต่ดันไปไม่ได้เนี่ยสิ ถ้างั้นแล้วก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ อย่าเพิ่งตื่นเร็วนักสิ องค์หญิง อย่าเพิ่งตื่นเร็วนักสิ องค์หญิง อย่าเพิ่งตื่นเร็วนักสิ องค์หญิง ถ้างั้นแล้วก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ เอ่อ มิกะ หมดเวลาของเซเซแล้วนะ เอ่อ มิกะ หมดเวลาของเซเซแล้วนะ เดี๋ยวต้องรีบไปเคลียร์งานให้เสร็จอีก แต่ดันไปไม่ได้เนี่ยสิ ถ้างั้นแล้วก็ ถ้างั้นแล้วก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตื่นเร็วนักสิ อย่าเพิ่งตื่นเร็วนักสิ องค์หญิง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตื่นเร็วนักสิ องค์หญิง